เอมวิทวัสเคลียร์เป็นคนขี้วีนจริงไหม เล่าเหตุโดนปาของใส่หน้าบนเวที นักแสดงและอินฟลูสาย entertain เอมวิทวัสเปิดใจในรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกกลางกองถ่ายยอมรับเชื่อ เรื่องดวงมากจนแฟนหนุ่มต้องไปด่าหมอดูพร้อมเคลียร์เป็นคนขี้วีนจริงไหม และเล่าเหตุการณ์โดนปาของใส่หน้าบนเวทีแต่ทำอะไรไม่ได้ ได้ข่าวว่าเป็นคนขี้วีน เอมวิทวัสมันไม่ได้ขี้วีนขนาดนั้น แต่เราจะชอบใช้สายตามากกว่าด้วยสายตาก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆค่อยด่า มีครั้งไหนที่คนเขาหาว่าเราวีนจนเป็นเรื่องเป็นราว เอมวิทวัสเรามันไม่ได้ยิ้มหวานขนาดนั้น นึกออกไหม คือเราก็ยิ้มกับคนที่เราควรจะยิ้มเจอแฟนคลับ เรายิ้มบางทีมองไม่เห็นจริงๆแล้วเราสายตาสั้น เคยเจอเหตุการณ์พีคๆไหมเวลาเราไปร้องเพลงบนเวที เอมวิทวัสข่าวที่ศิลปินโดนกันบนเวทีเบาไปเลย คือคนกลางคืนจะไปดราม่าเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะมันเป็นสถานที่อโคจรเอ็มเจอแบบว่าเอา ลูกอมเคลี้ยงใส่หน้าแล้วก็บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยเราก็ทำอะไรไม่ได้ คือเรา fierce ข้างล่างได้ แต่บนเวทีมันมีแต่กล้องไงเขาไม่ได้มาถ่าย ต้นตอหรอกว่าเราโดนเคลี้ยงยังไงเขาถ่ายแค่ว่าเอ็มวีนแฟนคลับแล้วก็เคยมีคนเอาตังมาให้ห้าร้อยให้กินเบียร์หมดขวดเราก็บอกพี่ หนูกินไม่ได้หรอกมันเยอะเกินไป เราก็พูดขำๆเลยบอกทีมงานเอาตังมา หนึ่งพัน ให้พี่เขาไปสิเขาก็ไม่เอาเดินทำหน้างงๆไป สามารถติดตามเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดได้ที่ช่องทาง Facebook วีดู YouTube วีดูวันพฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกา สามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด เอมวิทวัสรัตนบุญบารมีเกิดวันที่ สี่ ธันวาคมที่จังหวัดราชบุรี ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเอม เป็นที่รู้จักและแจ้งเกิดจากการเป็นยูทูบเบอร์รายการท่องเที่ยว ตามใจตุ๊ดที่มีเอกลักษณ์คือปากจัดฮาและปาร์ตี้หนักหน่วงทำให้มียอดวิวทะลุล้านหลายคลิป ต่อมาเอมมาทำช่อง YouTube ของตัวเอง ก่อนจะผันตัวเป็นนักแสดงพิธีกรและนักร้องด้านชีวิตในวงการบันเทิงเอมวิทวัสหลังจากเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว เอมมีโอกาสได้ชิมลางงานแสดงครั้งแรกสำหรับภาพยนตร์เรื่องพี่นาคและมีเรื่องอื่นๆตามมาปัจจุบันเอมเป็นทั้งนักแสดงพิธีกรและนักร้อง อีกทั้งยังร่วมแจมกับเพื่อนสนิทจ๊ะนงผณีมหาดไทยอยู่บ่อยครั้ง ด้านชีวิตส่วนตัวเอมวิทวัสเป็นนักกิจกรรมตัวยงตั้งแต่สมัยเรียน โดยเขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์และยังเคยรับแต่งหน้าเปิดร้านให้เช่าชุดอีกด้วย เพราะความเป็นคนสนุกสนานพูดจาเฮฮาออกแนวยียวนทำให้ใครๆก็จดจำได้ไม่ยาก ส่วนเรื่องหัวใจเอมคบกับเอื้อมานานถึง สิบสอง ปีโดยทั้งคู่จับ มืออยู่ด้วยกันสร้างตัวเองเริ่มจากศูนย์จนประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้เอมยังทำธุรกิจส่วนตัว ไปติดตามได้ที่ ไอ จี แอท เอ็ม ช็อป ไทยแลนด์ Facebook วีดู Channel Instagram Woody World Channel YouTube วีดู TikTok Woody World